ใบงานที่ หก เขียนแลดเดอร์ไดอะแกรมและออกแบบการใช้งาน เอช เอ็ม ไอ จัดทำโดย นายณัฐพล ขวัญชื่นใจ รหัส สองหนึ่งเจ็ด
และนายณัฐพงษ์ ธนรินทร์ รหัส สองศูนย์สี่ กดหน้า สอง ไปที่ เอช เอ็ม ไอ Control สอง กด Home กลับมาที่หน้าแรก กดหน้า สาม ไปที่ เอช เอ็ม ไอ Control สาม กด Home กลับไปที่หน้าแรก กดหน้า สาม ไปที่หน้า สาม กดหน้า สอง ไปที่หน้า สอง กด Home กลับมาหน้าแรก กดหน้า สอง ไปที่ Control สอง กด Start มอเตอร์ที่ หนึ่ง ทำงาน กด Stop มอเตอร์ตัวที่ หนึ่ง หยุดทำงาน ไปที่หน้า สาม กด Start มอเตอร์ที่ สอง ทำงาน กด Stop มอเตอร์ตัวที่ สอง หยุดทำงาน กด Home กลับไปที่หน้าแรก